สวัสดีครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมานะว่าอยากทำประกันภัยรถยนต์ซ่อมห้างนะครับหรือว่าซ่อมศูนย์นะซ่อมศูนย์บริการนะครับเรียกว่าซ่อมห้างเนาะจะเลือกยังไงดีนะครับเพราะว่าเช็คมาเนี่ยมีหลายบริษัทมากเลยนะอย่างแรกนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนขายนะผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่า1ก็คือให้เราลองสอบถามศูนย์ดูก่อนนะครับศูนย์รถยนต์ของเรานะ ว่าเขารับประกันของบริษัทไหนบ้างนะสมมุติว่าผมเช็คมาให้4ที่นะครับมีเทเวศโตเกียวมารีนวิริยะแล้วก็ LE นะครับแบบนี้นะ ผมเช็คมาได้แล้วราคาตามนี้นะครับเราลองถามศูนย์ดูก่อนว่า4บริษัทนี้นะครับสามารถเอาไปซ่อมที่ศูนย์ได้ไหมนะครับที่ศูนย์บริการได้ไหมถ้าเขาบอกว่าได้ เราก็มาดูกันต่อเลยนะครับอย่าง ในกรณีนี้นะครับก็ราคาแตกต่างกันเยอะเหมือนกันเนาะเทเวศ 26,000 นะครับโตเกียวมารีนเนี่ย 28,000 นะครับเนี่ยแล้วก็วิริยะเท่านี้นะครับแล้วก็ตรง IOE เนี่ยก็ 30,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะตรงนี้สามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้นะครับผ่อนเงินสดได้นะ อ่ะ เราก็มาดูต่อนะครับในส่วนนี้นะครับในเมื่อราคาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ศูนย์ของเราเนี่ยก็รับทุกที่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเกิดเหตุแล้วเราทำบริษัทใดบริษัทหนึ่งในนี้นะครับเราก็สามารถเอาไปซ่อมที่ศูนย์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความแตกต่างเรื่องราคาไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าศูนย์รับทุกบริษัทเนาะอ่ะต่อไปก็จะมาดูในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยประกันประเภทประกันก็คือเป็นประกันชั้น1ซ่อมห้างเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไหมบนท้องถนนนะครับตรงนี้มีนะครับเทเวศมีกับวิริยะก็มีนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ทุนประกันก็คืออยู่ที่ 850,000 นะครับเท่ากันหมดเลยนะครับ3อันนี้เอ้ยมันก็คุ้มครองเท่ากันนะแล้วก็ในส่วนของตัวความคุ้มครองบุคคลภายนอกนะครับก็ดูแล้วนะครับมันก็จะใกล้ๆกันนะครับเนี่ย10 ล้าน1 ล้าน10 ล้านนะครับเนี่ยถ้าเป็นของวิริยะเนี่ยความคุ้มครองเขาเยอะนะครับ1 ล้านนะครับของอันนี้ชีวิตร่างกายอนามัยก็คือในกรณีชนคนนะครับก็ 500,000 นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือความเสียหายต่อทรัพย์สินตรงนี้ก็คือซ่อมของคู่กรณีนะครับหรือว่าซ่อมคนอื่นนะเราเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยไปชนชาวบ้านเขานะครับหรือว่าขับไปชนเกิดเหตุเนี่ยก็คือจะมีวงเงินในการซ่อมของคู่กรณีนะครับของคนอื่นเนี่ยอยู่ที่2.5 ล้านนะครับถ้าเป็นของวิริยะเนี่ยจะอยู่5 ล้านเลยนะครับโอเคของวิริยะ ซ่อมคนอื่นเยอะดังนั้นราคาก็อาจจะแพงอันนี้ก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับในกรณีที่เสียชีวิตนะตรงนี้ก็7คนนะครับตรงนี้ก็คือความคุ้มครองเขาเยอะกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับที่บอกว่าเอ๊ะทำไมของอันนี้ราคายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ราคาแพงกว่านะให้มาดูตรงนี้รายละเอียดด้วยนะครับเนี่ยอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตครับเนี่ยของอันนี้จะเยอะกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยอันนี้ก็เยอะกว่านะแต่ว่าในส่วนของตัวประกันตัวผู้ขับขี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเยอะกว่านะถามว่าเอ๊ะจะได้ใช้หมดทุกช่องไหมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับไม่ได้ใช้แน่นอนนะแล้วก็อันนี้ทุนซ่อมรถเราก็คือตามทุนประกันนะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะได้ใช้นะครับหรือว่าซื้อประกันแล้วอย่าได้ใช้เลยจะดีกว่านะได้ใช้ก็คือเนี่ยพวกบริการฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มีดังนั้นนะครับวิธีการเลือกอยู่ที่ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับว่าอยากได้ของบริษัทไหนนะเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วดูจากความคุ้มครองแล้วนะเข้าซ่อมศูนย์ได้นะครับเข้าซ่อมห้างได้นะยกตัวอย่างเช่นบางกรณีนะครับเช่นขับเทียบฟุตบาทปื๊ด สเกิร์ตหน้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกที่เท่าได้เหมือนกันหมดนะครับ สเกิร์ตหน้าก็น่าจะซ่อมไม่เกิน 850,000 เนาะ ตรงนี้ก็สามารถซ่อมได้นะครับ ก็คือเข้าศูนย์ได้นะครับ แล้วก็เรียกบริษัทประกันมาถ่ายรูปเหมือนกันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ต้องการให้เช็คราคาให้นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะเลือกยังไงนะ ผมก็แนะนำให้เลือกแบบนี้นะครับ ขับรถปลอดภัยทำประกันเมื่อใดคิดถึง 724 ทีมนะครับแม่เป็นขั้นเป็นตอนจริงๆ <laughs> แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ